กลายเป็นเรื่องที่กำลังได้รับความสนใจอยู่ณขณะนี้ หลังจากที่มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้แชร์คลิปวิดีโอ รีวิวการกักตัว ณ โรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งสถานที่แห่งนี้ไม่ได้ถูกใช้งานมานานแล้ว โดยผู้แชร์คลิปคนดังกล่าวได้เล่าว่าตนเองนั้นได้เดินทางจากกรุงเทพเพื่อที่จะกลับบ้าน แต่ตนเองยังไม่ได้รับวัคซีน จึงต้องทำตามมาตรการของหมู่บ้าน โดยต้องทำการกักตัว แต่พอตนเองได้เห็นสถานที่แล้ว อยากจะเดินหนีเลยทีเดียว แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ โดยตนเองนั้นได้มากักตัวที่แห่งนี้เพียงคนเดียวเท่านั้น หลังจากเข้าไปในห้องนอน พบว่าไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรเลย แถมของใช้ภายในห้องยังดูเก่าจากการไม่ใช้งานนาน และที่สำคัญไม่มีคนคอยเฝ้ายามตามที่คุยกันไว้